สวัสดีค่ะ พี่ติ๊กวลัญช์รัช จีรสงฆ์ประชานะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะพี่ติ๊กได้ ตรวจสอบข้อมูลนะคะ ในส่วนที่เป็น ผลการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ได้รับมอบหมายในเรื่องของกลุ่มเสี่ยงนะคะ มา ตรวจชั่งน้ำหนักนะคะ เพื่อดูองค์ประกอบร่างกายนะคะ แล้วก็ดูค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ว่าสูงกว่า สามสิบ ไหมนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะติดโควิด แล้วก็มีอาการที่รุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ ได้รวบรวมแล้วก็สรุปไปให้นะคะ ก็จะมีกลุ่มที่มีค่าน้ำตาลสูงนะคะ มีค่าไขมันสูงนะคะ แล้วก็พอมาชั่งน้ำหนักนะคะ ดูองค์ประกอบร่างกายแล้วก็พบว่าจะมีส่วนที่เป็นไขมันในร่างกาย ไขมันในช่องท้องนะคะ ก็ เยอะทีเดียวนะคะ แต่ว่าจะพบกลุ่มนะคะที่มี บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ นะคะ ของ ของ ของที่นี่ก็จะมีจำนวน ห้า ท่านนะคะ เอาซอสก็จะมี แปด ท่านนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะ ที่เราจะต้องนำพาให้ทุกท่านมี บี เอ็ม ไอ ที่ลดลงนะคะ หรือนะคะในกลุ่มที่ดูแล้วองค์ประกอบร่างกายมีภาวะของไขมันในช่องท้องเยอะ ไขมันในร่างกายเยอะนะคะ ก็ถือเป็น เป็นโอกาสนะคะ ในการที่จะมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เกิดสุขภาพดีกันได้นะคะ เพราะว่าตัวไขมันเนี่ยเป็นตัวร้ายมากเลยนะคะ จะทำให้เกิดภาวะโรคนะคะ ไม่ติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันนะคะ แล้วก็โรค เอ่อ มะเร็งนะคะ โรคเสื่อมต่างๆ ซึ่งเกิดจากไขมันทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะแนะนำในสี่เรื่องหลักๆนะคะ ให้กลับไปทบทวนตัวเองดูในเรื่องของอาหารนะคะ ว่าเรารับประทานอาหารอย่างไรนะคะ ก็สิ่งที่อยากจะเน้นนะคะ ก็คือ เราควรรับประทานพืชผักผลไม้นะคะ ที่ไม่หวานนะคะ ต้องเน้นว่าที่ไม่หวานนะคะ ผักผลไม้ที่มีรสจืดนะคะ ก็จะยิ่งดี ยิ่งสดยิ่งดีไม่ยิ่งดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า เอ่อ เป็นไปได้ข้าวก็ปรับเป็นข้าวกล้องนะคะ หรือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้าวที่ไม่ขัดสีก็จะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะ สิ่งที่เราทานไปไม่ว่าจะเป็นของ หวานของมันของทอดอะไรเหล่านี้เนี่ยอยากให้ปรับลดละเลิกเลี่ยงได้ยิ่งดีมากนะคะ แล้วก็หันมากินพืชผักผลไม้นะคะ สดๆนะคะแทนนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นผักพืชผักอินทรีย์ได้ยิ่งดี แต่ถ้าไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ใช้วิธีในการที่จะล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ ก่อนที่จะรับประทานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวอาหารถ้าเราได้จากพืชผักผลไม้ก็จะเป็นสารอาหารที่ควรจะครบถ้วนนะคะ เนื้อสัตว์ก็พยายามไปเน้นเป็นเนื้อปลา อย่าไปเน้นเป็น เนื้อเนื้อไก่เนื้อหมูอ่าอะไรเหล่านี้มันจะติดมันเนาะอ่าเป็นไปได้ก็ปรับเป็นเนื้อปลานะคะ ถ้าไก่ก็จะเป็นอกไก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็ลองทบทวนดูนะคะว่าเรากินอะไรกาแฟนะคะถ้าดื่มก็ขอเป็นกาแฟดำนะคะพยายามที่จะลดละเลิก three in one อ่าเพราะว่ามันมีเรื่องของความมันเนาะเรื่องของไขมันเนี่ยค่ะเข้าไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายควรจะได้รับเป็นไขมันดีถูกไหมคะน้ำมันเป็นไปได้อ่าก็ปรับเป็นน้ำมันมะกอกอ่ะนะคะที่จะมาใช้ทอดใช้ผัดอะไรก็แล้วแต่หรือจะไม่ใช้ก็ได้ยิ่งดีนะคะกินก๋วยเตี๋ยวก็พยายามที่จะไม่เติมไม่ปรุงรสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเฮ้ยเราต้องปรับอย่างแรงมากนะคะไม่ว่าจะเป็นรสชาติอาหารซึ่งกลายเป็นเราเคยเสพติดในเรื่องของรสชาติหวานมันเค็มที่มันอร่อยมากนะคะตอนนี้ต้องแบบจืดอย่างเดียวเท่านั้นเลยค่ะเพราะถ้าเกิดเราทานแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะชินค่ะมันจะชินกับไม่ติดรสชาติเลยค่ะนะคะทานให้พอดีพอเพียงแล้วเป็นไปได้ก็พยายามที่จะเข้าเป็น ไอ เอฟ นะคะ ทานแบบมีประโยชน์เต็มที่เลยแปดชั่วโมงอีกสิบหกชั่วโมงก็พักนะคะพักร่างกายไม่ต้องให้ได้รับสารอาหารอะไร ให้เขาไปดูแลบำรุงคือฐานที่มีประโยชน์ให้เต็มที่ในช่วงแปดชั่วโมงนะคะ แล้วก็เน้นย้ำเรื่องของโปรตีนที่ควรจะได้รับในหนึ่งวัน นะคะร่างกายต้องการโปรตีนหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้นจะทานอะไรยังไงอย่างไรได้บ้างเนี่ยจริงๆในในใน Google เนาะอ่าเขาจะมีบอกเรานะคะแล้วก็ ที่สำคัญอ่ะบอกไปแล้วอ่าเข้า ไอ เอฟ แปดถึงสิบหก ก็คือกินแปดชั่วโมงนะคะได้รับสารอาหารเต็มที่แปดชั่วโมงก็คืออาจจะกินสักแปดโมงนะคะจนถึงสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นอย่างเลทเนาะอ่าหลังจากกินแล้วเสร็จปุ๊บนะคะให้จบ ตอนช่วง สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแล้วหลับยาวเช้าก็ค่อยมากินอีกทีถ้าหิวทำไงคะฝึกเนาะช่วงฝึกก็อาจจะหิวกินน้ำค่ะกินน้ำเปล่า เสร็จแล้วก็มานอนนอนก็ถ้าเป็นไปได้สี่ทุ่มนะคะจะดีมากเลยนะคะปิดสวิตช์ทุกสิ่งทุกอย่างโทรศัพท์มือถือไม่เล่นนะคะไม่มีแสงสว่างใดๆเลยหลับให้สนิทหลับให้ลึกนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะถูกปรับฮอร์โมนในร่างกายก็จะ มาดูแลเราในช่วงที่เราพักในช่วงที่เราหลับนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องของไม่เครียดนะคะเป็นไปได้ เครียดมันจะส่งผลนะมันมีสารแห่ง ทำให้เราเจ็บป่วยเนี่ยค่ะหลั่งออกมานะคะเพราะฉะนั้นเครียดได้ค่ะแต่มีวิธีการอย่างไรนะคะที่จะทำให้ลดภาวะเครียดให้มันเร็วที่สุดนะคะอ่ามันก็จะดีงามกับเราแล้วก็ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายเนี่ย เชื่อว่าหลายท่านก็พยายามที่จะออกกันอยู่แล้วนะคะ มาเจอโควิดก็อาจจะแบบโอ้ออกแบบ ไม่ค่อยได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถออกที่บ้านได้ลองเปิด YouTube ดูค่ะ มันจะมีวิธีการในการที่จะทำให้เราออกกำลังกายในหลากหลายรูปแบบมากนะคะ แล้วก็สี่เรื่องหลักนะคะ ที่เราควรจะเน้นเนาะ ออกกำลังกายนี่ก็ขอให้อย่างน้อยๆไม่ได้เลยสาม สามวันต่ออาทิตย์ อาทิตย์ สามวันต่ออาทิตย์ครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็ได้ตามสะดวกเลยนะคะ แล้วสี่เรื่องหลักนะคะ ที่จะต้องเน้นคือ ทุกคนต้องไปทบทวนตัวเองนะคะ อาหารเรากินอะไรบ้างยังไงอย่างไรนะคะ พักนอนหลับ ได้ไหม พักผ่อนเพียงพอไหมนะคะ สี่ทุ่มปิดสวิตช์หรือยังนะคะ เอ่อ ออกกำลังกายแล้วก็ไม่เครียดนะคะ สี่เรื่องเท่านั้นเองนะคะ ขอให้ทุกคนกลับไปทบทวนตัวเองดูนะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งที่เราได้ดูแลตัวเองนะคะ มันจะทำให้ภูมิเราดีขึ้น ทำให้ไขมันมันลดลง ทำให้เอ่อร่างกายฮอร์โมนต่างๆ ในร่างกายเรามันดีขึ้นนะคะ ร่างกายก็จะสมดุลค่ะ แล้วก็จะไม่ป่วยนะคะ แล้วก็จะไม่มีไขมันในร่างกาย นะคะ ดีไหมคะแบบนี้นะคะ ก็เชื่อว่าทุกท่านนะคะ จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดกันทุกท่านนะคะ วิธีการในการสร้างภูมิลดไขมันนะคะ ลดน้ำหนักนะคะ มีแค่นี้ละค่ะนะคะ ก็ขอฝากไว้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ